งานโรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ใกล้เสร็จแล้วครับสิ้นเดือนก็น่าจะจบได้ งานรีโนเวท ใหม่ทำสีหน้าอาคารหน้าหน้าห้องเรียน อันนี้คือ ห้องจีนนะครับห้องจีนแบบนี้ เปลี่ยนไม้ทำสีใหม่เพราะว่า ตัวเดิม มันปวกกินแล้วก็ มีปวกปวกกิน ไม้บวม เสากลมมาทำใหม่ครับ ครับ ก็นี่ห้องนี่ห้องจีนนะครับแดงๆเนี้ย ตัวนี้ห้องอังกฤษ ห้องอังกฤษห้องนี้ห้องอังกฤษนะครับ ก็สวย สวยงาม สวยงามได้อยู่ครับได้อยู่สวยงาม ห้องจีนห้องอังกฤษแล้วก็มาญี่ปุ่นเจแปน นะครับ เจแปน ครับ ห้องฝรั่งหรือเปล่าห้องฝรั่ง นี่ก็เสร็จแล้วครับนี่พี่เขากำลังติดตัวหนังสือเข้า ตัวอักษร หน้าห้อง ครับ เรามีชั้นสองด้วยครับชั้นสองก็ทำกันอยู่ ชั้นสองทำกันอยู่เป็นห้อง ฝรั่งเศสหรือเปล่าน่าเป็นห้องฝรั่งเศสกับห้องพม่า โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ครับผม สิ้นเดือนเสร็จแล้วครับส่งงาน